สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมครับ เจอกันนะครับ ช่วงดึกเหมือนเดิม นะครับ ตอนนี้ครับปู่ศรีสะเกษ อยู่ในสายนะครับ ที่นี่ที่เดียวนะครับผมเลขวิ่งล่างอย่างเดียวท่านผู้ชม ปูวาเข้ามาทั้งปี นะครับผมเอาไปฟังจากปากปูน้ำกันนะครับว่าเลขวิ่ง ปูคือว่าเข่าดีแท้เนาะพี่น้องเนาะงวดวันที่ สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับที่นี่ที่เดียวนะครับผม กราบนมัสการครับปู
อ่าเจริญพร
ครับผม บ่าวเฒ่าเห็นชุดที่ปูทรงไม่บ่าวเฒ่า เป็นเลขวิ่งล่างใช่ไหมครับปู่
ใช่แล้วครับ
โอ้เป็นเลขวิ่งล่างอย่างเดียว นะครับ สูตรของปู่นี้เข้ามาแล้วกี่งวดครับ
ก็ตั้งแต่ งวดแรกอ่ะ
ครับ
ไม่เคยหลุดเลย
ยังไม่หลุดเลยเหรอครับปู่
ยังยัง
ครับ สถิติที่ปู่ส่งส่งมาให้ผมนี่คือหกงวดนะล่าสุด
สอง ใช่อันนี้แค่ทำให้ดูเฉยๆไง
ครับผม
ทำให้ดูแค่ครึ่งหนึ่ง
ครับ
อ่า ถ้าทำเยอะมันไม่พอสมุด
<laughs> ถ้าส่งมาให้ให้ทุกงวดนี่ก็คือยาวเลยใช่ไหมปู่
ใช่เพราะว่ามันมีทั้งหมดมันจะมีอยู่สี่สูตรนะตามหลักอ่ะ
ครับผม ครับ อ่า
ทั้งสี่สูตรนี้มันก็เดินดีมาทั้งสี่สูตรเลยนะ
ครับอืม
แต่แต่เลขอ่ะเลขวิ่งอ่ะมันจะไม่ตรงกัน
ครับ
เราจะมาจับดูสูตรไหนที่ว่ามันตรงกัน
ครับ
ที่มันตรงกันอยู่เนี่ยก็คือมีสูตรสี่สูตรสาม
ครับ
ที่ตรงกันกับเก้าและศูนย์
ครับผมอ่า
อ่าถ้าจะให้ปูเด่นให้ก็คือเก้ากับศูนย์นะ
ครับ สูตรนี้เป็นสูตรวิ่งล่างใช่ไหมครับปู่
อ่า วิ่งล่าง
วิ่งล่างอย่างเดียว
โดยตรงเลย
อ่าวิ่งล่างอย่างเดียวนะครับ
อ่า ใช่หลักสิบหน่วยมาหนึ่งตัว
วิ่ง วิ่งล่างนะครับ
ครับ
หลักสิบหน่วยใช่ไหมครับปู่ อืม
ใช่แล้วครับ
หลักสิบ
จะมาตัวหนึ่ง แต่แต่ส่วนมากอ่ะส่วนมากอ่ะไอ้สูตรที่หนึ่งเนี่ยมันจะมาหลักสิบมากกว่า
ครับ
สังเกตดู
หลักสิบหลักหน่วยมาตัว
อ่า ใช่
ครับอืม เป็นวิ่งล่างอย่างเดียวท่านผู้ชมนะครับ
ใช่ถ้าถ้าจะวิ่งตัวเดียวก็คือวิ่งเก้า
ครับอ่า วิ่งเก้ากับอะไรนะปู่นะ
เก้ากับศูนย์
เก้ากับศูนย์ท่านผู้ชมนะครับถ้าตัวเดียวคือเก้า นะครับ
ใช่
อ่า
ชอบเก้า
ชอบเก้าปู่บอก เก้าตัวเดียวนี่แหละครับผม วิ่งเก้าตัวเดียวคือมาได้ทั้งหลักสิบหลักหน่วยใช่ไหมครับปู่
ใช่แล้วครับ
อ่ามาตัวนะครับผม อ่า
แต่ถ้าถ้าจะให้เน้นเน้นอยู่ที่หลักสิบนะ
ครับ
หลักสิบเน้นมากกว่าเพราะว่าสูตรที่หนึ่งเนี่ยมันจะมาหลักสิบเยอะกว่าเพื่อน
ครับ อ่าถ้าสูตรที่หนึ่งนี้
นานๆมันจะมา หลักหน่วย
ครับ อืม
ใช่ เอ่อ สูตรสองสูตรสองนี่มันจะเข้าหลักสิบหลักหน่วยหลักหน่วยหลักสิบหลักหน่วยหลักสิบ
ครับ ครับปู่
อ่ามันไม่อยู่ที่ไง
อืม
อ่าสูตรหนึ่งเนี่ยมันจะอยู่ที่ แต่นานๆมันจะมาออกหลักหน่วยครั้งหนึ่ง
ครับ
ส่วนมากมันจะออกหลักสิบ
ครับ
จะเน้นอยู่ให้หลักสิบ
อืม
เก้า
เก้าเน้นให้หลักสิบนะครับแต่ก็มี
ใช่
แต่ก็มีโอกาสมาหลักหน่วยใช่ไหมครับปู่
ก็ใช่ครับ
อ่า เป็นเลขวิ่งล่างอย่างเดียวนะครับเก้ากับศูนย์แต่ปู่ฟันให้เลยถ้าใครอยากได้ตัวเดียวคือเก้านะครับมาหลักสิบ นะครับ สูตรนี้สูตรที่ปู่ทำชนกันแล้วก็คือจะได้เก้ากับศูนย์ใช่ไหมปู่
เก้ากับศูนย์มาสามสูตร
ครับ
ชนกันที่สามสูตร
ครับ ชนกันสามสูตรเด่นที่เก้า
ครับ
เพราะผมเห็นสถิติที่ปู่ส่งมาให้ผมนี่ผมว่า ยังไม่หลุดเลยนะครับ
ยังยัง
ยังไม่หลุดอ่า
เพราะว่าถ้าทำตั้งแต่งวดตั้งแต่เดือน มกรามาเนี่ย
ครับ
โอ้มันมันยาวไงปู่ก็เลยมาตัดเอาตั้งแต่
ครับผม
สองเจ็ดสองให้
ครับ อืม นะครับวิ่งเก้าถ้าใครมี ตัวที่ชอบจับใส่เก้าได้เลยใช่ไหมครับปู่
ใช่ครับใช่ครับ
อ่าแต่ชุดของปู่นะครับลงให้แล้วนะครับผมครับเป็นชุดที่ปู่ให้ชุดบนชุดล่างแต่คือ คลิปนี้เป็นคลิปเลขวิ่งนะครับเฉพาะเลขวิ่งล่างอย่างเดียว นะครับ
ใช่
อ่า
เพราะปู่มีหลายสูตรไง
ปู่มีหลายสูตรใช่ปู่นี้ส่งให้บ่าวเท่าดูตลอดนะครับท่านผู้ชมนับสูตรโน้นสูตรนี้ อ่าแต่ปู่ก็จะคัดว่าอ่ะ มั่นใจสูตรนี้นะครับก็จะให้ดูสถิติย้อนหลังนะครับให้ดูแล้วว่าเดินดีนะครับบ่าวเท่าก็เลยนะครับนำมาให้ เอฟ ซี ให้ท่านผู้ชมได้ชมกัน นะครับ ปู่บอกว่าถ้าเขียนสถิติย้อนหลังกระดาษแผ่นหนึ่งก็ไม่พอเข้าทุกงวด <laughs> เอาถือว่าที่นี่ที่นี่ที่เดียวนะปู่นะอืม
ชัดเจน ครับ
กับปู่ศรีสะเกษเลขวิ่งอ่าเดี๋ยวไปดูเลขวิ่งปู่ก่อนนะครับท่านผู้ชมไปดูตัวเลขด้วยกัน นะครับ ปู่ศรีสะเกษนะครับสิบหกกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกวิ่งล่างนะครับเก้านะครับปู่
ครับ
ครับเก้ากับศูนย์แต่ปู่ฟันให้เลยเก้าเม็ดเดียวนะครับ มาหลักสิบใช่ไหมใช่ไหมปู่สูตรเนี้ย
สูตรนี้จะมาหลักสิบ
ครับ
ส่วนมาก
ส่วนมาก
อ่าเน้นให้หลักสิบ
อ่าปู่เน้นให้หลักสิบนะท่านผู้ชมนะเน้นหลักสิบนะครับแต่ก็มีโอกาสมาหลักหน่วยแต่ปู่ว่าสูตรนี้ เน้นที่หลักสิบนะครับผม เน้นที่หลักสิบนะครับปู่
ครับ
ถ้าฟันตัวเดียวก็คือเก้าเลยนะครับ
เก้า
อ่ามาตัวก็คือให้เน้นเก้าเลยท่านผู้ชม
ครับ
นะครับ
ให้เน้นเก้า
ครับ เลขวิ่งล่างอย่างเดียวปู่ศรีสะเกษนะครับท่านผู้ชม ถ้าศูนย์นี่มีโอกาสมาไหมปู่เด่นเหมือนกันไหม
ศูนย์ก็เด่นนะแต่เด่นไม่มากห้าสิบอ่ะ
ศูนย์ก็เด่น ครับ อ่า
อืม
แต่เก้านี่มาร้อยเปอร์เซ็นต์เลย
เก้าเก้านี่สวยกว่า
ครับ อืม มีโอกาสมาด้วยกันไหมปู่เนี่ยเก้าศูนย์เนี่ย
มีมีมี
<laughs> อ่ามีโอกาส
โอกาสมาด้วยกันมี
มีโอกาสมาด้วยกันนะครับท่านผู้ชม
บางทีจะกอดคอกันมาก็มี
ครับผมอืม เอานะครับสำหรับท่านท่านไหนนะครับชอบเลขเด่นล่างนะครับปู่ฟันให้เลยเก้าวิ่งเก้าล่างหลักสิบนะครับเน้นหลักสิบนะแต่มีโอกาสมาหลักหน่วยได้นะครับ แต่ปู่บอกว่าสูตรนี้ เน้นให้เลยเก้านะปู่นะ
ครับ
อืมถ้าใครนะครับอยากดูชุดที่ปู่ให้บนล่างนะครับไปดูในคลิปได้ปู่ศรีสะเกษนะครับคลิปนี้เป็นคลิปเลขวิ่งล่างอย่างเดียว นะครับที่นี่ที่เดียวปู่ศรีสะเกษสถิติยาวทั้งปีนะครับ ยังไม่หลุดนะครับผมเข้าตลอด ชุดที่ปู่ส่งมาให้บ่าวเท่าดูก็คือเป็นแค่สถิติย้อนหลังไม่กี่งวดประมาณหกงวดก็ยังถือว่าเดินดีนะครับแคปหน้าจอท่านผู้ชม ครับผม วิ่งนี้มีหลายสูตรใช่ไหมครับปู่
มีมีเยอะ
ครับ แล้วเลขวิ่งอืมครับปู่
แต่สูตรเนี้ย ไอ้สูตรอื่นบางทีมันก็ไม่เข้าบางทีก็เข้าแต่สูตรเนี้ยสูตรเด่นที่สุดที่กล้าส่งไปให้ดู
ครับ ครับ ครับ
อ่าถ้าถ้า สูตรไหนที่ไม่เด่นจะไม่ส่งให้ดู
ครับปู่
ถ้าสูตรไหนที่เรา ย้อนหลังกลับไปทำแล้วก็ดูว่าเออมันมาติดต่อกันไหมถ้ามาติดต่อกันเราก็จะส่งให้ดูว่าเออโอเคสูตรนี้มั่นใจร้อยเปอร์เซ็นต์
ครับ แล้วสูตรเลขวิ่ง
อันนี้แค่
ครับปู่
อันนี้แค่สองสูตรนะที่ส่งให้ดู
ครับ
ทำยังไม่หมดปกติสูตรนี้มันจะมาด้วยกันทั้งหมดสี่สูตร
ครับ
แต่ละสูตรมันจะคำนวณไม่เหมือนกัน
ครับ
อ่า
แล้วสูตรเลขวิ่งบนปู่มีไหมหรือไม่ได้ทำปู่
วิ่งบนปูยังไม่ทำยังไม่เคยทำ
ครับ อ่า
อ่าเพราะว่าสูตรบนนี่มันแล้วแต่มันเข้าบ้างไม่เข้าบ้างเลยไม่อยากให้
ครับ ครับผม
อ่าถ้าสูตรล่างเนี่ยโอเค
อืม อ่า เอาท่านผู้ชมนะครับบ่าวเฒ่าก็จะรบกวนปู่เท่านี้ครับผม ครับ
เอ่อ
ครับสาธุให้โชคให้มาน้ำครับปู่ครับผม
เจริญพร
สาธุนะครับท่านผู้ชมครับจังได้ให้ได้โชคน้ำปูนะครับ ชุดที่ปู่จับคู่ให้ลงลงคลิปเลยเด้อครับพี่น้อง <laughs> บอไทยอาจจะลิ้นแข็งนะครับพี่น้องครับ ชุดที่ปูลงคลิปให้จับคู่ให้ลงคลิปให้แล้วท่านผู้ชมนะครับกราบขอบคุณขอบคุณปูนะครับผม สูตรนี้เป็นสูตรวิ่งล่างปู่ศรีสะเกษที่นี่ที่เดียวนะครับ ล่างถ้าเน้นตัวเดียวคือเน้นให้เลยนะครับ วิ่งล่างหลักสิบคือเก้านะครับแต่ปู่ว่าโอกาสมาหน่วยก็มีมาได้นะครับถ้าวิ่งเอาชัวร์ๆคือสองตัวมาตัวคือเก้ากับศูนย์ เด่นที่เก้าวิ่งล่างนะครับ เลขวิ่งล่างปู่ศรีสะเกษนะครับ รับประกันกล้าการันตี <laughs> ปู่ว่าแต่เขียนสถิติให้นี่หน้ากระดาษหนึ่งว่าพ่อท่านผู้ชมนะครับขอบคุณ เอฟ ซี แฟนคลับทั้งช่องทุกท่านนะครับขอบคุณพ่อใหญ่แม่ใหญ่สู่ผู้สุคนเด้อนะครับขอให้ทุกท่านสุขภาพแข็งแรงอายุมั่นขวัญยืนนะครับให้ได้โชคให้เฮงๆครับผมพอกันคลิปหน้าครับแอดมินบ่าวเฒ่าสวัสดีครับ